ครับมาดู พระสวยพระงามกันก่อน พระแท้เลยนะครับแท้เลยนะครับ องค์ขวามือ นะครับองค์ขวามือนี่ ผสมทองทองคำเยอะนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ ก็มี สังกะสีมีทอง เหลืองมี เงินมี มีนาคมีอะไรนะครับมีเงินมีสังกะสีมีแร่ดีบุกต่างๆนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็น ขึ้นทองแดงเยอะนะครับแต่ น้ำยาดำสุดยอดเลยนะครับคาบคาบกุดีดูสิครับขาวๆ บนหัว พิมพ์เตารีดแหลมนะครับเตารีดแหลม เตารีดแหลมหัวเรือนะครับ นี่ก็เตารีดแหลมนะครับ ทองคำเยอะถ้ามาดูพระเลยเป็นทองคำทองคำเยอะนะครับจะขึ้นทองคำ ตรง เต็มหมดเลยนะครับเต็มจมูก เต็มแขนเต็มหน้าอก นี่คือคาบกุ นะครับ ทองคำเยอะองค์นี้นะครับองค์นี้ ก็ผสมทองคำเหมือนกันแต่มองไม่เห็นมีแต่ แดงมีแต่แดงดำนะครับแดงดำเป็นทองแดงแดงดำนะครับ องค์นี้มีแต่ แดงไม่แดงไม่เห็นนะครับมีแต่ทองเหลืองกับทองคำนะครับ องค์นี้เป็นทองเหลืองกับทองคำ นะครับ องค์นี้จะเป็นนวะ นะครับเป็นนวะเป็น เป็นทองเป็นนวะ เป็นนวะเป็นทองแดงเป็น ทองนาคทองอะไรนะครับ เป็นสำริดหรือว่าอะไรผสม สังกะสีอะไรก็ครบหมดนะครับ นะครับ จะขึ้นทองแดงนะครับจะเป็นทองแดงเดี๋ยวนี้คาบกุเยอะจริงๆนะครับเต็มหมดเลยนะครับ นี่ เนื้อก่อนเนื้อเก่าเลยนะครับตัวนี้ดูง่ายเพราะว่ามัน มันมีทองคำ มีทองคำกับทองเหลืองนะครับ ผสมทุกอย่างนะครับแต่มันเป็น แต่มองจะไม่เหลืองนะครับไม่เหลือง ถ้ามาเอากล้องมาใส่หรือว่าเราดูกลางวันมันจะ มันจะเป็นทองคำนะครับมันจะเป็นทองคำทองคำกับกับ คราบดำ คราบลาดำนะครับเป็นคราบลาดำเยอะนะครับ องค์นี้ ดูเป็นจะมีลาดำมีแต่ลาดำนะครับลาดำ เนี่ยคาบนะครับ คาบกุ คาบขี้เบ้านะครับคาบขี้เบ้าเต็มเลยนะครับเต็มหัวนะครับ เดี๋ยวดู สักพักเดี๋ยวผมจะ จับยกขึ้นมาให้ดูดูในภาพรวมเลยนะครับ แต่ พิมพ์เดียวกันหรือเปล่านะครับดูดูเองนะครับ แต่แขนนี้จะขึ้นเป็นสันนะครับ แขนอย่างนี้ก็ขึ้นเป็นสันนะครับสังกติขึ้นนูนเลยนะครับ เนี่ยสังกติขึ้นนูน องค์นี้ก็สังกติขึ้นนูนนะครับ ไหปลาร้าก็แบบเดียวกัน แต่พระรูปทรงเดียวกัน แต่คนผมว่าคนละพิมพ์ตัวนี้มันพิมพ์เตารีด เตารีดเลียสำเภานะครับนี่ ลาดำสวยจริงๆนะครับ ลาดำเลียสำเภานะครับ ดูดูคาบกุสิครับดูซอกแขนดูตาม ตามพิมพ์นะครับดูตามพิมพ์นี่ ขึ้นคอผมนะครับ นี่ ดูดูด้านหลังนะครับนี่ สุดยอดเลยสวยนะครับ รอยเดียดรอยอะไรนี่สวยสวยจริงๆนะครับ พระสวยพระงามเอาขึ้นคอก่อนนะครับ แต่ที่โรงงานมาทำปลอมทำไม่ได้เพราะว่ามันเขามี เขาหล่อหล่อนี้มันดูที่ครับทองคำ เห็นทองคำไหมครับ นี่ตัวนี้เห็นทองคำนะครับ ต้องมี เข็มขัดเงินเข็มขัดทองหรือว่า เป็นแร่ดีบุกต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่มาหลอมมา หลอมมาใส่กันนะครับ นะครับดูสิ ที่เหลียงๆนี่ทองทองคำนะครับเหลียงๆทองคำ นะครับเดียดขึ้นมามีแต่เม็ดทองคำนะครับ รอยตะไบเต็มเลยนะครับ สวยงาม นะครับ นะครับ องค์นี้ก็ยิ่งสวย สวยจริง หัวแหลมแต่หัวเลียนะครับหัวเลียสำเภานะครับ พิมพ์นี้พิมพ์หัวเลียสำเภานะครับ พิมพ์นี้หัวตรง นะครับแหลมหัวแหลมนะครับแต่ผมใส่กรอบหัวใส่กรอบกลมใส่กรอบหัวมน นะครับ เนี่ย ถ้าเห็นถ้าเห็นอย่าให้หลุดมือไปนะครับ พระองค์นี้คนมาดูเขา มาดูแล้วแต่ยังไม่ตกลงราคากันนะครับ พระสององค์นี้นะครับ สวยจริงๆสร้อยคนละเส้นเลยนะครับ แต่ผมใส่สองเส้นเลยตัว องค์หนึ่งเอาไว้ข้างในองค์หนึ่งเอาออกข้างนอกนะครับ ใส่สองเส้นเลยเส้นใหญ่ๆอย่างนี้ กลัวขาดนะครับ มันก็ไม่หนักหรอกครับ สร้อยมันจะหนักกว่า นะครับหนักก็ไม่เป็นไรหนักพระนะ หนักสร้อยแขนสร้อยพระนะครับ มีหลวงปู่ทวดไปไหนมาไหนก็สบายนะครับ ดูด้านหลังนี่สวยจริงๆดูนี่นะครับ สวยงามนะครับมีแต่รอยเดียด ตัวนี้ เป็นทองแดงนะครับทองแดงผสม ผสมนวะผสม เงินผสมทองนะครับตัวนี้มันจะมีทองเหลืองกับทองคำ ก็เงินก็ก็อาจจะมีนะครับแต่มันไม่เห็นเม็ดเงินมีแต่ ทองคำนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับทองใช้ทองเหลืองอยู่แต่ทองคำมันเยอะนะครับทองคำมีมาก แล้วมีหลายอย่างนะครับ นะครับสององค์นี้โอ้สุดยอดนะครับ ไปไหนมาไหนนี่หายห่วงเลยนะครับ ผมใส่ที่สององค์นี้แต่ก่อนก็ใส่ พระเกจิต่างๆนะครับ ครับขอบคุณที่ดูกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเจออย่างนี้ก็ อย่าให้หลุดมือไปนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ